สวัสดีตอนเช้าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ อยู่ที่หนองนะคะ ขางปลาขางปลา
เอาขังหวยหนาเดียวจะจำมา
ฮะ ขังเนี่ยขังอ่ะตามแต่ว่า
กำนะ
โอ้ยเดียว โอกาสมันยังไงปีเขาเตี้ยเก่าที่ต้องสองปากจ่ามันซื้อปลาสองสองจะสองหิงจ้ะ
โอ้ยนี่ สุดตาตา ขอน้ำหอยกัน ขอกระยะหน่อยมันนะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไก่อำจ้ะนอนหนองนอนหนอง เออท่านในแก่กันเนี่ย เผาปลามันน่ะ ปลาเผาปลาเผา ปลาปิ้ง ปลาเผามันจะปลาจีปลาจี
ปาจี
ปลาจีปลาจี ลืมถ่ายตอนจี
အမလေးမောလိုက်တာ
<laughs> งานเลยย่าไหน
ငါလေးထက်လိုက်ပါဦးမယ်
<laughs> สอมก็สอมหน้าป้าก็แยบ
嗯，行。 ยังอ่ะช่วยเบอร์ที่คือน้ำมาอย่างอ่ะมา ดูจริงอ่ะ ฮะ เออเออ นู่นน่ะนี่ยิ่งงานเนี่ย เขาให้มาให้น้อย ရင်ထဲကလာတဲ့ချက်တွေကိုကဲလိုက်အောင်ဆက်လိုက်ပြီနော်
<laughs> ตะกัง
来多啊
အချာလုံးမခင်ကလေ
啊
ဘယ်ရငါစီ
啊，你没念嘛去？
ဟမ်
สองโตสามโตสี่โตอ่ะหกโตสี่โต
เจ็ดตัว
เจ็ดโต
แปด
แปดโตสี่โตเอ๊ะสิบสองโต
နေမောလုံးမေသွား ရဲ့
นี่ใส่ถุงอันเหลืองนั่นแหละ
ဒါရင် နှလုံးသားရဲ့
เออ
วันนี้ก็ไล่เหรอ
ဝေဒန ာ။
ใช้นั่งน่ะ
ไล่หมด
หืม